นิยายเรื่องสั้น เรื่องราวเริ่มต้นในหมู่บ้านชนบทเล็กๆแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้ถูกล้อมรอบด้วยป่าเขียวชอุ่มและภูเขาสูงเสียดฟ้าผู้คนในหมู่บ้านมีชีวิตเรียบง่ายและเคร่งครัดในความเชื่อดั้งเดิม โดยเฉพาะเรื่องภูตผีและวิญญาณพวกเขามีความเชื่อว่าหากใครทำบาปหนักหรือทำร้ายพ่อแม่ เมื่อตายไปวิญญาณของคนคนนั้นจะไม่ไปผุดไปเกิด แต่จะกลายเป็นเปรต วิญญาณที่มีร่างกายสูงตระหง่าน รูปร่างผอมและมีมือเท่ากับใบลาน ยังมีปากเท่ารูเข็ม จนเกินมนุษย์และทุกข์ทรมานตลอดกาล ขณะที่ในหมู่บ้านก็เคยมีคนพบเห็นและเล่าลือเกี่ยวกับเปรตแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน มีหลายคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงโหยหวนในตอนกลางคืน โดยเฉพาะช่วงใกล้ป่า ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าออกไปไหน ในเวลาตอนกลางคืน ในค่ำคืนหนึ่งที่เงียบสงบ ดวงจันทร์ส่องแสงเล็กน้อยผ่านก้อนเมฆที่ลอยอยู่สูง นายชัยชายชรา ที่อยู่คนเดียวในบ้านไม้เก่าๆ ที่ริมชายป่าได้ยินเสียงคร่ำครวญดังมาจากในป่า เสียงนั้นเริ่มจากเบาๆ แล้วค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ จนฟังดูเหมือนเสียงคนกำลังร้องด้วยความเจ็บปวด ทำให้เขาลุกขึ้นยืน คว้าไฟฉายเก่าๆที่วางอยู่บนโต๊ะเขาลังเลเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดกับตัวเองเบาๆ เสียงนั่นเป็นเสียงใครกันนะ ที่อยู่ในป่ากลางดึกแบบนี้ นายชัยตัดสินใจออกจากบ้านเพื่อสำรวจ เขาเดินออกไปตามทางดินลูกรัง ที่นำไปสู่ป่าที่คุ้นเคยมาตลอดชีวิต แต่ครั้งนี้มันกลับดูน่ากลัวกว่าทุกครั้ง เสียงคนกำลังร้องด้วยความเจ็บปวดที่ได้ยินจากป่ากลับดังขึ้นทุกย่างก้าวที่เขาเดินเข้าไป เสียงนั้นดังก้องจนเหมือนว่ามันอยู่ใกล้เขาแค่ไม่กี่ก้าว มีใครอยู่ตรงนั้นไหม นายชัยตะโกนถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ นอกจากเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ ทันใดนั้น เขาเห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวในเงามืด ต้นไม้ข้างหน้าดูเหมือนจะสูงขึ้นกว่าปกติ และมีเงาดำๆ ยืนอยู่ราวกับมันกำลังมองตรงมาที่เขาเงานั้นสูงผิดปกติ จนเกินกว่าความเป็นมนุษย์ นายชัยยืนนิ่งรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด ร่างกายแข็งทื่อไปชั่วขณะ นี่มันคือเปรตเสียงนายชัย สั่นสะท้าน ขณะที่แสงจากไฟฉายส่องผ่านต้นไม้ไปจับอยู่กับร่างสูงตระหง่าน มีร่างกายซูบผอมส่วนมือของมันเท่าใบลานและปากเท่ารูเข็มรูปร่าง ดูแล้วน่าสะพรึงกลัวดวงตาของมันกลวงโบมองตรงมาที่เขาด้วยความเกรี้ยวกราด ช่วยด้วยเปรตนายชัยร้องลั่น เขาหันหลังกลับและวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นรัวความกลัวจับตัว เขาไว้แน่นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าที่วิ่งหนีดังขึ้น พร้อมกับเสียงโหยหวน ไล่ตามหลังเขาเสียงนั้นเป็นเสียงที่ทำให้เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาเจอไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรพบเจอ พอนายชัยกลับถึงบ้านปิดประตูบ้านทันที และถอยหลังไปพิงผนัง หอบหายใจแรงด้วยความกลัว มันเป็นเปรตจริงๆ เขาพึมพำสวดมนต์เบาๆ ในใจขณะที่เสียงโหยหวนยังคงดังอยู่ข้างนอก หลังจากเหตุการณ์ในคืนที่นายชัยพบเจอกับเปรตที่น่ากลัวในป่า เรื่องราวของเขาแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มพูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความหวาดหวั่น ไอ้ชัยเห็นเปรตจริงๆหรือ ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยในช่วงกลางคืนหลายคนปิดประตูหน้าต่างแน่นหนากว่าเดิม พากันห้อยพระเครื่องและแขวนของขลังไว้รอบบ้าน ความกลัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ชาวบ้านหลายคนไม่กล้าออกจากบ้านหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ทุกคนหาที่พึ่งทางจิตใจ บางคนไปขอพระจากวัดบางคนนำข้าวของมาบูชาและกราบไหว้เพื่อป้องกันเปรต ในขณะที่หมู่บ้านมีความหวาดกลัว ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านที่ไม่ยอมเชื่อเรื่องเปรตอย่างเด็ดขาด นั่นคือนายทองชายหนุ่มผู้ไม่กลัวผีและเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นเพียงเรื่องเล่าหลอกเด็ก ผีเปรตอะไรพวกผู้เฒ่าผู้แก่ก็แค่เล่า ให้คนกลัวไม่ได้มีจริงหรอก เขาพูดกับเพื่อนๆที่นั่งคุยกันใต้ต้นไม้ ถ้ามันมีจริงฉันจะไปดูให้รู้ดำรู้แดงเลย เมื่อพระอาทิตย์ตกดินในคืนหนึ่ง นายทองตัดสินใจออกไป ท้าทายสิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีจริงเขาหยิบไฟฉายขึ้นมาและเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่าตามทางที่นายชัยบอกว่าพบเปรตทุกอย่างดูเงียบสงัดเกินกว่าปกติ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ที่สร้างบรรยากาศอึดอัดขณะที่นายทองเดินลึกเข้าไป เขาเริ่มรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่จับตัวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าอากาศรอบตัวเขาเหมือนจะหนักขึ้น ฝีเท้าของเขาเริ่มช้าลงและเสียงลมที่เคยพัดแรงกลับค่อยๆเงียบหาย ทำไมมันเงียบแบบนี้วะ นายทองพึมพำกับตัวเอง พร้อมกับเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบอะไร ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลังของเขาทีละก้าวทีละก้าวนายทองหยุดเดิน หัวใจเต้นแรงจนเขาได้ยินเสียงตัวเอง เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามา เขาหันหลังกลับไปทันที เปรตนายทองร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่อเขาเห็นร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ ท่ามกลางเงามืด ร่างนั้นสูงตระหง่านเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป และมีร่างกายซูบผอม ส่วนมือของมันเท่าใบลานและปากเท่ารูเข็มรูปร่างดูแล้วน่าสะพรึงกลัว ดวงตาของมันกลวงโบ มันจ้องมาที่นายทองด้วยสายตาที่ไร้ชีวิต นายทองตัวแข็งทื่อหายใจไม่ออก ไม่มันมันมีจริง เขาได้แต่คิดในใจ ขาทั้งสองข้างไม่สามารถขยับได้แม้แต่น้อย เสียงโหยหวนของเปรตดังขึ้นราวกับกรีดลงไปในความรู้สึกของเขา เสียงนั้นดังลั่นไปทั่ว นายทองพยายามที่จะก้าวเท้า แต่เหมือนกับว่าร่างของเขาถูกตรึงไว้กับพื้นความเย็น เริ่มจับตัวรอบๆเขา จนรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายของเขาหยุดไหล ทุกอย่างรอบตัวเริ่มมืดลง เสียงโหยหวนแหลมนั้นยังคงก้องในหัวของเขา จนทุกอย่างเงียบลง หลายวันต่อมาชาวบ้านได้ออกตามหานายทอง แต่พวกเขาก็ได้พบกับร่างที่ไร้วิญญาณของนายทอง นอนตายอยู่ในป่า เมื่อความกลัวเพิ่มขึ้น ผู้ใหญ่บ้านได้เรียกชาวบ้านมาประชุมกันที่ลานวัดเกี่ยวกับเปรตและเรื่องเล่าของหมู่บ้านยายเพียร หญิงชราผู้เป็นที่นับถือในหมู่บ้านได้นั่งล้อมวงกับชาวบ้านที่รวมตัวกันกลางวัดเพื่อพูดคุยและหาทางกำจัดผีเปรต มันไม่ใช่แค่ผีเปรตธรรมดา แต่เป็นคำสาปยายเพียรเริ่มเล่า เมื่อหลายสิบปีก่อนหมู่บ้านเรานี้เคยมีนายพลอยชายผู้มั่งคั่งที่สุดในพื้นที่ เขาครอบครองที่ดินและทรัพย์สินมากมายจนไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าท้าทายเขา แต่คนที่รวยล้นฟ้านั้นกลับใจดำยิ่งกว่าหิน นายพลอยตายอย่างโหดร้ายและทุกข์ทรมานหลังจากที่เขาก่อบาปมหันต์ด้วยการทอดทิ้งและปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างไร้ความเมตตา ความโลภของเขาทำให้เขาไม่เคยช่วยเหลือชาวบ้านแล้วยังข่มเหงผู้คนมากมายทำให้มีผู้คนเริ่มสาปแช่งนายพลอยในใจเป็นจำนวนมาก เพราะไม่อาจทนต่อการกระทำที่โหดร้ายของเขาได้ ชาวบ้านนั่งฟังด้วยความตกใจ แล้วนายพลอยตายไปยังไง ผู้ใหญ่บ้านถามขึ้น ยายเพียรหันมามองหน้าเขาด้วยสายตาจริงจังแล้วเล่าต่อ ในช่วงสุดท้ายของชีวิต นายพลอยป่วยหนักด้วยโรคประหลาดที่ไม่สามารถรักษาได้ ร่างกายของเขาซูบผอม จนกระดูกโผล่ผิวหนังเริ่มเปื่อยเน่า เป็นแผลลึกทั่วร่าง แม้จะมีทรัพย์สินมากมาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูแลเขา เพราะความเกลียดชังและความกลัวจากการกระทำที่ชั่วร้ายของเขาเอง ในวันที่เขาตาย นายพลอยนอนดิ้นทุรนทุรายในความทุกข์ทรมาน เสียงคร่ำครวญดังก้องออกมาจากบ้านของเขาก่อนที่เขาจะตาย สภาพศพของนายพลอยตากลวงโบและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนเห็นบางสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่า เขาเห็นวิญญาณพ่อแม่ของเขาที่เขาเคยทิ้งไว้มาเอาคืน เขาตายด้วยความทรมานและความสำนึกผิดที่สายเกินไป เมื่อเขาตาย วิญญาณของเขาไม่ได้ไปผุดไปเกิด แต่มันกลับถูกคำสาปให้กลายเป็นเปรตเพราะกรรมหนักที่เขาทำกับพ่อแม่และคนในหมู่บ้าน ทำให้เขาทุกข์ทรมานกับบาปที่เขาก่อขึ้น ยายเพียรได้เล่าจบ เสียงลมพัดแรงเข้ามาในลานวัด ทำให้ทุกคนเงียบลงเหมือนมีบางอย่างกำลังฟังอยู่ยายเพียรสั่นไหวด้วยความกลัว แต่เธอรู้ว่าต้องเล่าเรื่องราวนี้ให้ทุกคนในหมู่บ้านฟัง หลังจากฟังเรื่องเล่าที่น่ากลัว ชาวบ้านรวมถึงผู้ใหญ่บ้าน ตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดการหลอกหลอนของผีเปรต พวกเขาตกลงกันว่าจะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลใหญ่ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณเปรตและคืนความสงบสุขให้กับหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนเริ่มเตรียมการนำดอกไม้ธูปเทียน และข้าวของมาบูชาหน้าพระที่วัด คืนนั้นท่ามกลางแสงเทียนที่ส่องสว่างในลานวัดพระสงฆ์เก้ารูปนั่งสวดมนต์โดยรอบ ผู้คนในหมู่บ้านต่างก้มหน้าสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจ เสียงสวดมนต์แผ่ไปทั่ว พร้อมกับกลิ่นธูปที่คละคลุ้งในอากาศ แต่บรรยากาศในลานวัดเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัวอย่างไม่เคยมีมาก่อนท้องฟ้ามืดดำสนิทไร้แสงจันทร์หรือดาวเสียงลมแรงพัดผ่านกับเงียบสงัดราวกับทั้งธรรมชาติหยุดนิ่งเพื่อเฝ้ารอดูเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่จะเกิดขึ้นทันใดนั้นเสียงโหยหวนแหลมเสียดหูดังขึ้นจากที่ไกลๆก่อนจะค่อยๆเข้าใกล้ทุกคนหยุดสวดทันทีหญิงคนหนึ่งร้องเสียงหลงเมื่อเห็นเงาดำสูงตระหง่านอยู่ตรงมุมมืดของลานวัดมันคือเปรตเสียงโหยหวนของมันกรีดผ่านความเงียบเสียงดังแหลมเหมือนกับต่อความพยายามของมนุษย์ที่จะปลดปล่อยมันเสียงนั้นดังก้องไปทั่วลานวัดก่อนที่ร่างของเปรตจะค่อยๆโผล่เข้ามาใกล้ความสูงของมันทะลุผ่านยอดไม้ร่างกายซูบผอมมือของมันเท่ากับใบลานและปากเท่ากับรูเข็มมันยืนจ้องผู้คนในลานวัดด้วยดวงตากลวงโบที่ไร้ความเมตตาทุกคนถอยหลังด้วยความกลัวมีบางคนถึงกับล้มลงกับพื้นผู้ใหญ่บ้านตะโกนเสียงดังให้ชาวบ้านช่วยกันนั่งล้อมวงรอบพระสงฆ์ผู้กำลังเริ่มท่องบทสวดนะโมตัสสะเสียงสวดมนต์ค่อยๆก้องกังวานในความเงียบทว่าทุกคนรู้ดีผีเปรตกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆสวดต่อไปอย่าหยุดผู้ใหญ่บ้านตะโกนอีกครั้งชาวบ้านต่างพยายามรวมพลังกันท่องบทสวดแต่เสียงโหยหวนของเปรตที่เข้ามาใกล้ทุกทีทำให้ชาวบ้านยิ่งกลัวมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรตเข้ามาถึงลานวัดก็ค่อยๆกลายร่างเป็นวิญญาณของนายพลอยเลร้องไห้ เดินเข้ามายังลานวัด เขาได้พูดกับชาวบ้านขอบคุณที่ช่วยเขาให้หมดเวรหมดกรรม และไม่ได้เป็นเปรตอีกต่อไป หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบหลังจากที่เปรตหายไป แต่ทุกคนรู้ดีว่านี่เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ชาวบ้านต้องสำนึกถึงความผิดบาปและความโลภที่อาจนำไปสู่ความทุกข์ทรมานในภายภาคหน้า แม้ว่าความสงบจะกลับมา แต่เรื่องเล่าเกี่ยวกับคำสาปแห่งบาปและเปรตก็ยังคงถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้านให้ทุกคนระวังและยึดถือความเมตตา ความกตัญญูต่อพ่อแม่ และไม่กระทำบาปที่จะตามหลอกหลอนพวกเขาไปชั่วนิรันดร์ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ